สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่สระโบราณ โกสินารายณ์ หรือว่าสระโกสินะคะ เป็นสระที่สร้างขึ้นตั้งแต่ สมัย ลพบุรี นานมากเลยอะ คลิปที่แล้วนี่ลงเป็นน้ำจิ้มให้เล็กๆนะ สระนี้ใช้ทหารขุดนะสมัยก่อนเมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์คุณยาย คุณยายอายุ 86 ปี นะคะ ซึ่งคุณยายก็ขายของอยู่ตรงทางเข้า สระ มีความเก่ามีความศักดิ์สิทธิ์ มีความ เป็นธรรมชาติและความร่มรื่นแล้วก็ มีความขนลุกเป็นระยะระยะที่เข้ามาที่สระแห่งนี้นะคะ จุดตรงนู้น นี่เดี๋ยวจะขยายให้ดู คือนี่ค่ะ จุดตรงนี้นะใครมานะคะ ไปกราบหลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อโกสะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ไปกราบมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ ความกว้างของสระนะคะ960 เมตรคูณ960 เมตรลักษณะของสระเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นี่เป็นสระสี่เหลี่ยมนะกว้างยาวเท่ากันนะคะ960 เมตร ใช้ ปลายปืนขุดที่คล้ายๆเป็นปลายมีดนะปะคุณยายบอก นะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะคลิปที่สัมภาษณ์คุณยาย อันนี้ลงสระให้ดู สระนี้ถูกสร้างนะคะใน เขาเรียกอะไรอะ ในประวัติศาสตร์นะคะที่เขียนไว้เนี่ยสระโกสินารายณ์เนี่ย เป็นสระโบราณที่เก่าแก่สมัยลพบุรีอะค่ะ ประมาณทศวรรษที่18นะคะ แล้วก็มาเสื่อมในยุคอยุธยา ก็คือเกิดก่อนยุคอยุธยานะ ไม่ใช่เกิน200 ปีนะคะสระเนี่ย เกินกว่านั้นอีกค่ะ ลองบวกลบคูณหารดูนะ ตั้งแต่สมัยลพบุรี นะซึ่งเมืองนี้เป็น เมืองเก่าเมืองโกสินารายณ์ เป็นเมืองที่เป็นศูนย์การค้า ที่อยู่ฝั่ง แม่น้ำแม่กลอง เป็นเมืองที่สำคัญนะคะที่มีการซื้อขายเป็นแหล่งการค้า นะคะแล้วก็เชื่อมต่อไปถึงเมืองราชบุรี เมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีเมืองสิงห์ก็คือปราสาทเมืองสิงห์ เชื่อมต่อกันนะคะ กับ โบราณสถานที่เป็นยุคสมัยขอมนะคะ แล้วก็ด้านหลังสระข้างๆเนี่ยค่ะ มีพิพิธภัณฑ์ เข้าไปดูได้เลย นะคะแล้วก็ตรงนี้กรมศิลปากรก็ตั้งให้เป็นพิพิธภัณฑ์โกสินารายณ์ บนพื้นที่ 26 ไร่ 75.4 ตารางวา ในวันที่ 25 กันยายนนะคะปีพุทธศักราช 2522 แล้วก็มีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวชมสระ ในปี 2555 นะคะ ก็ 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้เอง ที่เขาเปิดให้ประชาชนเข้ามา ชมสระได้เนาะ นะคะ แล้วก็ ใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆ ลองเข้ามาค่ะ แล้วก็มีตำนานเรื่องเล่าด้วยนะ ว่าสระแห่งนี้น้ำแห่งนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณยายที่ไปสัมภาษณ์มาเมื่อสักครู่เนี้ย ท่านบอกว่าอายุ 80 กว่าปีเนี่ย สุขภาพท่านแข็งแรงมากเลยนะ ไม่ปวดเข่าปวดขา ถามท่านว่าท่านทำยังไง ท่านใช้น้ำนี่แหละค่ะ ไปลูบที่ขาที่เข่า ใช้อาบด้วยแล้วก็ใช้ดื่มด้วย ทุกปีนะคะ จะมีงาน ตักน้ำ นะคะ แล้วก็มีงานอะไรอีกนะ งานสมโภชสระค่ะ นะคะจะจัดกันทุกปี แล้วก็ลอยกระทง ลอยกระทงนี่ก็คนก็จะมาตักน้ำกัน นะคะเอามาดูนี่หน่อยต้นจามจุรี นะคะ ขออนุญาตท่านลุกเทวดานะคะ ต้นจามจุรีต้นนี้น่าจะยาวนานเหลือเกินค่ะลำต้นใหญ่นะ ลำต้นใหญ่ค่ะ สูงกว่า 25 เมตร นี่ โอ้ต้นใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ นี่อยู่ริมสระเลยนะริมตลิ่งเลย อ่ะอันนี้มาอัปเดตให้ทราบกันนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ที่สัมภาษณ์คุณยายมาเดี๋ยวจะส่งให้เป็นคลิปแยกออกไปค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวชมได้เลยนะจ๊ะ อยู่ที่ จังหวัดราชบุรี มาที่บ้านสะโกค่ะ แล้วคุณก็จะได้พบกับพิพิธภัณฑ์สระน้ำ โกสินารายณ์นั่นเองค่ะ